ช่างแหวง สิพาออกแบบ ปลูกหอม บนขวดน้ำที่ใช้แล้ว ครับเห็นบ่ เราก็เอาฝาออก ฝาขวดออก น้ำใส่ พอประมาณ ปากขวดครับ แล้วก็เอาหัวหอมมา สักหนึ่งต้นครับสักหนึ่งหัว แล้วก็ ฝานตัวนี้อันนี้คือผมฝานไว้แล้วฝานปาดออกไว้แล้ว อันนี้ แล้วก็เอาลงขวด เอาลงขวด อันนี้คือปาดขวดแล้วขวดที่ผมปาดไว้ <coughs> มันมีอยู่แล้วใส่ลงไป ปุ๊บ น้ำมันหน่อยเราก็เพิ่มน้ำลง2 มื้อทายน้ำทีหนึ่งครับ ยามเช้าก็ออกมาตากแดดจัก2 ชั่วโมง ครับ ส่วน ผมเฮ็ดไว้แล้วนี่4 มื้อครับ ปงยอดปงยอดปงยอดหมดแล้วครับ หากงามบ่ครับหากสวยบ่ครับ หากสวย พร้อมสิ เก็บกินยอดได้แล้วครับ เก็บกินยอดได้แล้ว ทั้งพี่ก็เอาลงได้มือหนึ่งครับ มือหนึ่งกับคืนหนึ่งก็ออกหากแล้วครับพี่ เราบ่มีเนื้อที่เราก็ปลูกแบบนี้แหละครับ มันใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเราก็ มีดปาดเด็ดไป เฮ็ด ใส่ลาบใส่ก้อยก็ได้ครับยอดหอม ถ้าเราจะให้มันเป็นหัวคือเก่าเราก็เอาไปลงดินครับ แล้วก็พรวนดินรดน้ำ ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายหรือปุ๋ยก็ได้ครับ มันจะได้งาม ส่วนกระเทียม ผมได้เฮ็ดพร้อมกันกับหอม2 มื้อแล้ว เบิ่งครับนี่หากออกมาแล้วครับ เพิ่งออกได้หากเดียว รากเดียว ตัวนี้ออกหลายแล้วครับนี่ แตกออกมาแล้ว อันนี้หอมเอ้ยกระเทียมนี่สิได้อยู่ดอกประมาณอีกจัก3 มื้อถึงสิเอาลงดินได้ครับ เฮาบ่เอาลงดินเฮาก็ปลูกไว้หม้อง หน้าต่างที่เปิดรับแสงแดดยามเช้าได้ ดีกว่าเราปลูกใส่ขี้ดินก็ได้ เพราะว่าพื้นที่เราบ่มี พื้นที่เรามีเราก็กล้าเพาะพันธุ์ไว้หลายๆ แล้วเราก็เอาไปลงแปลง ปลูกเป็นแถวเป็นแถวมันจะงามครับ นี่คือวิธีกล้าหอมและกล้ากระเทียมโดยขวดน้ำที่ใช้แล้วเหลือใช้แล้วเอามาเฮ็ดเป็นเพาะพันธุ์ เพาะให้รากมันออกก่อน เราก็ไปเหน็บลงดิน มันถึงจะเกิดเร็วครับ อันนี้ก็คือได้เฮ็ดไว้ได้ 4 มื้อแล้วครับ พร้อมสิลงเอาปลูกแล้วครับ เป็นซุมเป็นยอด ซุมเป็นแตกแขนงแตกยอดออกมาแล้วครับ พร้อมสิลงดิน ผมว่าสิเอาลงดินมื้อนี้ละ มื้อวันพฤหัสก็คือมื้อนี้ละ จั่งใดก็โปรดติดตามผมแหน่เด้อครับเด้อ เฮ็ดคลิปหลายคลิป เทิงคลิปซ่อมโทรทัศน์ เทิงคลิปซ่อมเครื่องซักผ้า เทิงคลิปสวนเกษตร เพราะว่ามีพื้นที่ใกล้กัน ติดกับร้านแสวงเจริญโทรทัศน์ที่ผมซื้อถิ่มไว้ ผมก็เลยปลูก ยามมื้อแลงเลิกงานก็ลงไปปลูกครับ กดติดตามให้ผมนะครับ อยากได้ความคิดเห็นนำจากพ่อแม่พี่น้อง หรือพ่อแม่พี่น้องว่ามันต้องจั่งซั้นจั่งซี้ก็บอกมา ผมก็สิได้ทำไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการบอกเล่าเล่าขานกัน ครับผม คลิปนี้ก็ขอมีเพียงไว้แค่นี้แหละครับ จักนาทีวะ